หนุ่มผันตัวจากเจ้าของกิจการมาเป็นภารโรงไม่อายทำกิน เปิดรายได้เกินครึ่งแสน ลั่นพอใจแล้ว แค่เลี้ยงดูครอบครัวได้ ข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาเพื่อนๆไปที่เว็บไซต์ต่างประเทศค่ะ เขารายงานเรื่องราวของชาริวนิซามซูไฮมีนะคะ เขาเป็นหนุ่มมาเลเซียวัย ยี่สิบห้า ปีค่ะ ซึ่งเรื่องราวของเขากำลังได้รับความสนใจอย่างมากบน TikTok หลังจากที่เขานำประสบการณ์การทำงานเป็นภารโรงของสำนักงานแห่งหนึ่งในประเทศสิงคโปร์มาบอกเล่าให้ชาวโซเชียลได้ติดตามนะคะ เป็นเวลาเกือบสามปีแล้วค่ะที่ซาริวเดินทางข้ามประเทศจากเมืองเกลังปาตะรัฐยะโฮของมาเลเซียไปทำงานที่ประเทศสิงคโปร์แบบเช้าไปเย็นกลับเดิมเขาเคยมีกิจการร้านอาหารที่มาเลเซียนะคะ แต่มันไม่ประสบความสำเร็จค่ะ เขาจึงเริ่มไปทำงานเป็นผู้ช่วยในร้านอาหารที่สิงคโปร์เพื่อจะเก็บเงินแต่งงาน แต่อย่างไรก็ตามการไปเสี่ยงโชคที่สิงคโปร์ของชายคนนี้ก็ไม่ได้ราบรื่นนะคะ สุดท้ายเขาต้องลาออกจากงานที่ร้านอาหารมาหางานอื่น แต่ก็ไม่สามารถหางานใหม่ได้ค่ะ จนเมื่อตกอยู่ในสภาพตกงานนานกว่า สามถึงสี่ เดือน เขาก็ได้รับข้อเสนอใหม่ให้มาทำงานเป็นภารโรง เขาบอกนะคะว่าตอนแรกผมก็รู้สึกอาย คิดว่าเป็นเรื่องอัปยศที่ต้องมาทำงานเช่นนี้ โดยเฉพาะเมื่อผมยังหนุ่ม แต่ผมก็มองว่านี่คือโอกาสที่ดีที่สุด ก็เลยรับมันไว้ แถมงานนี้ยังได้ค่าตอบแทนที่ค่อนข้างดี และนั่นคือจุดเริ่มต้นของงานใหม่ของเขาค่ะ ที่แม้ตอนแรกเขาจะกลัวผู้คนดูถูก แต่ตอนนี้ซาริวกลับรู้สึกพอใจกับงานนี้มากๆ จนไม่อายที่จะทำคลิปมาลง TikTok อย่างไรก็ตามนะคะ ในขณะที่มีคนสนใจเรื่องราวของเขามากมาย แต่ก็ยังมีคอมเมนต์จากบุคคลภายนอกมากมาย ที่คล้ายจะตัดสินเขาจากอาชีพค่ะบางคนบอกว่าเขาก็แค่คนทำความสะอาด แต่เมื่อพวกนั้นรู้ว่าผมทำงานในสิงคโปร์ ก็เริ่มถามผมถึงตำแหน่งว่าง บางคนถามว่าทำไมผมไม่ไปหางานอื่น หรือรับราชการ แต่ผมมองว่าตราบใดที่รายได้นี้ได้มาโดยสุจริต ผมก็ไม่สนใจหรอก ชาลิวยังเล่านะคะว่าเขามักจะออกจากบ้านไปสิงคโปร์ตอนตีห้าทุกวัน พร้อมกับอาหารเช้าและอาหารกลางวันที่ภรรยาจะเตรียมไว้ให้จากนั้นก็เลิกงานเวลา สิบหกนาฬิกา หรือบางครั้งก็อาจจะทำงานล่วงเวลาถึง สิบเก้านาฬิกา โดยสถานที่ทำงานของเขาคืออาคารสำนักงานแห่งหนึ่ง เขามีหน้าที่ทำความสะอาดดูแลจัดระเบียบ ดูแลพื้นที่สำนักงาน ห้องเก็บของ ห้องออกกำลังกาย และบริเวณบันได คนที่นี่ไม่เคยดูถูกผมเลย พวกเขามักจะแบ่งปันอาหารให้ทิป และทักทายผมอยู่เสมอทั้งนี้ชาลิวย้ำอีกครั้งว่าเขาไม่รู้สึกอายในสิ่งที่ตัวเองทำ และงานนี้ก็สร้างรายได้ให้เขาเดือนละ สองพันสี่ร้อย สิงคโปร์ดอลลาร์ หรือราว หกหมื่นหนึ่งพัน บาท ซึ่งรวมค่าทำงานล่วงเวลาแล้ว แม้เขาจะไม่รวยแต่ก็ไม่จน ซึ่งนี้ก็เพียงพอแล้วที่จะเลี้ยงดูภรรยาและลูกของตัวเขาเองนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจาก kapook ขอบคุณค่ะ